ปลั๊กหุ้มยางตัวเมียสามขา สิบหก แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นแบบนี้นะครับ แยกได้หลุดออกมาแบบนี้ ตัวนี้เป็นยางนะครับ นี่ยางนะ บีบได้ แล้วก็ตัวปลั๊กเป็นพลาสติกนะครับ มีเขียนไว้ว่า L เก้า N แล้วก็ สิบหก แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ อันนี้เป็นสายเก่า สายไม่ได้ใช้แล้ว สายปลั๊กจีนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดหัวนี้ทิ้ง เปลี่ยนเป็นตัวนี้ไว้เป็นปลั๊กพ่วง ปอกเผื่อไว้เยอะๆก่อนได้เลย กรณีที่สายไม่ได้ระบุสีมานะครับ เราไม่รู้ว่าอันไหนคือ L N และกาวนะครับ เราอาจจะดูตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มีเขียนอยู่ว่า N L แล้วก็กาวนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ว่าตัวนี้มาเส้นไหนนะครับ ก็ไปเอามิเตอร์มาตัวหนึ่ง ปรับไปที่ตัวค่าโอห์มตัวนี้นะ แล้วก็กด select ครั้งหนึ่งให้มันเปิดระบบเสียงนะครับ มันมีรูปเสียงอยู่ พอเอาปลายโพบมาชนกันเนี่ย มิเตอร์จะต้องร้องนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าตัวนี้ L ผมเอา L มาติดนี่ แล้วเรามาดูว่า L เส้นไหน กรณีไม่มีสีนะครับ แต่อันนี้คือมันชัดๆอยู่แล้วแหละว่าสี นี้คือ L นะครับ เราก็เช็ค อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ถูกต้อง นะครับ เหมือนกัน เราจะหา N เราก็มาจิ้มตรง N อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ล่ะ อันนี้ใช่ กรณีที่ว่ามันไม่ได้แยกสีมานะ ถ้าแยกสีแล้วก็จบ เอามาเสียบเลย เสียบเข้ามาเลย แล้วเราก็มาใส่บ้านๆเลยครับ จัดการใส่เข้าไป โค้งมาใต้นะครับ แล้วก็พันกับเกลียวด้านในนะครับ แล้วก็ค่อยไข ไม่ต้องกลัว แล้วเดี๋ยวเราตัดทิ้งนะ ตรงนี้เราตัดทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็ย้ำให้แน่น นะครับ เอาแค่ตึงมือ แล้วค่อยใส่เข้าไป จะเอา cable tie สักอันหนึ่งมัดตรงนี้ก่อนก็ดีนะครับ แต่ผมไม่มี ตัวยางมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ตรงนี้ให้มันลงกับตรงนี้นะ มันจะได้ไม่หมุน ก็จะได้ประมาณนี้ นะ เสมอหน้าเลย แล้วก็ไขน็อตล็อกตรงนี้นะครับ อ้าว ไขไปเลย ผมไขลงมาเหล็กแทบติดกันเลยนะครับนี่ คือมันต้องใส่สายใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง อันนี้เราเอาสายเก่ามาใช้นะครับ แต่ว่าไขหนีบอยู่นะครับ นี่หนีบอยู่ สบายมาก ดึงไม่หลุดแน่นอน ไม่ขยับเลย ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าซื้อยี่ห้อนี้ก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ครับ ผมลงลิงก์มาให้แล้ว ขอบคุณครับ